สวัสดีครับผมนะครับก็หลังจาก โพสต์ขายนะครับผมหลังจากโพสต์ขายไปประมาณสัก1 เดือนนะครับ ก็ ปิดการขายไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็ขอบคุณลูกค้านะครับผมจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ก็ลูกค้าบอกว่าอยากได้ใบดันหน้านำนะครับผม อยากได้ใบดันหน้านะครับผมก็ ติดตั้งเพิ่มเติมอีกนะครับ ใบดันหน้า ก็ เปลี่ยน control วาล์วใหม่นำนะครับ อันเก่ามันเป็น control หนึ่งแกนครับก็เปลี่ยนเป็น2แกนครับเพราะว่าจะได้ เพิ่มเป็นใบดันหน้านำนะครับ ก็กำลังเร่งทำการนะครับผม คันนี้นะครับเดินหน้า3เกียร์ แล้วก็1เกียร์ถอยนะครับผม เครื่องยันมา10แรงครึ่งนะครับที่ผมโพสต์ขายไปประมาณสัก1 เดือนนะครับ ครับ ก็ ถอด control มาก็มาใส่คันที่ครับ คันนี้ไม่มีใบดันหน้าครับผมก็เลยเอา control มาใส่ให้คันนี้นะครับ แล้วก็คันนี้ผมก็เปลี่ยนเป็น control ตัวใหม่นะครับผม กระบอกยกหลังก็ เปลี่ยนอันใหม่ให้นะครับ ขอบคุณลูกค้าครับผมที่ไว้วางใจนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมก็รับติดตั้งใบดันดินอยู่ครับจะเป็นรถมาจากค่ายไหนก็ตามแต่นะครับ ผมก็รับเฮ็ดให้อยู่ครับก็เริ่มต้นอยู่ 15,000 ครับ เริ่มต้นอยู่ 15,000 บาทครับ ผมรับติดตั้งให้ รถที่มาจากค่ายใดผมก็เฮ็ดได้ครับลองโทรมาปรึกษากันเบิ่งครับ ตอนนี้เหลือคิวอยู่1คันนะครับ ก็คิวงานก็เหลืออยู่1คันครับเหลือคันนู้นนะครับ ก็หมดแล้ว นะครับ ฝนตกแล้วครับผมลูกค้าก็เร่งแล้วเร่งจะเอารถไปใช้แล้วครับ ฝนตกฝนลงแล้วครับลูกค้าก็จะเอารถไปไถนาแล้วครับผม ครับว่าสิ ทำสีนะครับผม เดี๋ยวจะทำสีแล้วครับ เร่งส่งลูกค้าแล้วครับผม จะได้ไปอยู่กับเจ้าของใหม่แล้วนะครับ จะให้ค่ำๆคูณๆครับ ช่วย เพิ่นทำมาหากินนะครับ ก็ถ้าท่านไหนนะครับก็จะติดตั้งใบดันดินนะครับก็ลองโทรมาสอบถามดูครับเผื่อผมทำได้นะครับ เผื่อทำได้ได้ครับ <laughs> เผื่อผมทำได้ครับรถจากจะเป็นรถญี่ปุ่นเก่าก็ได้ครับรถญี่ปุ่นเก่า อยากเพิ่มเป็นใบดันนะครับ ลองโทรมาครับแล้วก็ส่งรูปมาให้ดูว่าช่างจะทำได้ไหม จะตีราคาให้เท่าไหร่ อย่างนี้แหละครับผมก็ มีอะไรก็พูดคุยกันครับอย่าไปอ้ำๆอึ้งๆนะครับ เอาคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวเร่งทำให้ลูกค้าก่อนครับ ลูกค้าจะไปไถนาไปหว่านข้าวแล้วครับผม และหลายเจ้าเขาก็หว่านกันเสร็จหมดแล้ว คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ